สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาคำนวณ หลักหน่วยล่างสูตร A งวดที่แล้ว หลุด1สูตรเข้า1สูตรนะครับ แต่ยังใช้งานได้อยู่ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไร ตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย ฟรี โชคดีครับ <coughs> ใครอยากได้สูตรแคปไปเลยนะครับ ภาพชัดปรับไปที่ 720p ก่อนจะแคป แล้วนำไปขยายดูเอาเองนะครับ มาดูสูตรที่ 1 สูตร 1 หน่วยล่างสูตร A ใช้เลข 3 เป็นตัวตั้ง บวกแสนคูณ2แสน3 2 6เนาะแสนคูณ2บวกหมื่น บวกหมื่นคือ6บวกร้อยคูณ101คูณ2 101คือ3 3 2 6บวก11 11ก็3 12 12คือ1หน่วย3หน่วย3คือ1หน่วย4หน่วย4คือ8เท่ากับ3 6ได้9 9บวก6ได้5 3 6 3 6ได้9 9บวก6ได้5 5บวก6ได้1 1บวก3ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก8ได้4 4บวกโค้ด0 1 3 4 6 0 1 3 4 6เท่ากับ4บวก0ได้4 4บวก1ได้5 4บวก3ได้7 4บวก4ได้8 4บวก4บวก4ได้8 4บวก6ได้0จะได้10ล่างสูตร A ในสูตรที่1 1สค7บันทึกไว้ดูสถิติ4 5 4 5 7 8 0โอเค ต่อไปเรามาดูในสูตรที่2สูตร2 ใช้หลักแสนคือ3บวกหมื่นคูณ2หมื่นคือ6 6 2 12บวกหน่วยบนคือ6บวก101คูณ2 101คือ3 3 2 6 100บวก10 1คูณ2 11คูณ2 11คือ3 3 2 6บวก14 14คือ1เท่ากับ3บวก2ได้5 5บวกได้1 1บวกได้7 7บวกได้3 3บวกได้4 4บวกโค้ด0 1 2 4 0 1 2 4เท่ากับ4บวก0ได้4 4บวก1ได้5 4บวก2ได้6 4บวก4ได้8เราจะได้ หน่วยล่างสูตร A ในสูตรที่2 4 5 6 8นะครับ จับชนดิน ชน หน่วยล่าง หน่วยล่าง A นะ4ชน5ชน6ไม่ชน8ชน จะได้หน่วยล่างสูตร A ชนเด่น4 5 8บันทึกดูเป็นสถิติ4 5 6 8 4 5 6 8อันนี้อัปเดตสูตรนะครับ เพิ่มโค้ดตำแหน่งที่ถาม ยังใช้งานได้อยู่นะครับชน4 5 8ก็อยากได้สูตรแคปไปนะครับ สถิติสูตรตามนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ โชคดีครับ